คือเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งจะ4 จุดนะแก
อืม
ต้องถ้าใช้สำนวนไอ้ตีต้องบอกว่า mark เอาไว้120 จุดนะ
ตรงนี้ก็ให้เข้า อ๋อ
พระที่นั่งนันตสมาคม พาเที่ยวที่ครูเขาส่งลงไปในไลน์นะเนี่ยมันก็มาตรงเนี้ย มาวนตรงเนี้ยน้ำพุวันนี้เปิดนะเปิดนิดเดียว
อืม อืมประหยัดพลังงาน
เนี่ย
ตอนนี้พลังงานมันแพง
ตรงนี้ก็ไม่เปลี่ยวเหรอ
เออ
ตรงนี้ก็ไม่เปิดสะพานมัฆวานก็ไม่
ถึง
ไหน
เปิดไฟ
บอกไง
ก่อน
เวทีมวยราชดำเนิน
อืม
ต่อไปก็ สะพานผ่านฟ้าลีลาศ ภูเขาทอง
อืม
ป้อมมหาการ
อืม
ลานพลับพลาเจตมหาเจษฎาบดินทร์
อืม
วัดราชนัดดา
ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
เนี่ยภูเขาทอง
ภูเขาทองยังสวยเด้
ยังสวยอยู่
อ
อืม
ป้อมมหาการ
ตรงนี้
เนี่ยลาน
มี
ยังพอ
เจษฎา
สีสัน
มี
บดินทร์
หน่อย
ยังพอมี
ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ แล้วก็โลหะปราสาท
อืม
วัดราชนัดดา อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
หอศิลป์เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ไม่
หอ
ไอ้
เปิด
ศิลป์ย้ายมาฝั่งนี้แล้วเหรอ
ซ้ายมืออนุสรณ์สถาน14 ตุลานะนี่ถ้ากูมาเนี่ยแกจะระลึกความหลังเลยนะ
อ๋อยก็เดิน เออ มานี่แหละ อืมเดี๋ยวแกก็จะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง
ก่อนอื่นเลยก็ ขวามือนะขวามือ ศาลเจ้าพ่อเสือ
เออ
ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วปิดแล้ว
แล้วก็
อ้าวมันไม่ใช่อ่ยู่ตรงกระทรวงศึกษาเหรอ่
นี แพ งอะไรนะ เขาเรียกซุ้มประตูวังสรรพสาครสุภกิจเมื่อตะกี้
โกเสวย อืมอืม
ซุ้มอะ
แท่งสรรพศาสตร์
แล้วก็เป็นแพร่งสรรพศาสตร์ใช่ แถวเนี้ยย่านแพร่งสรรพศาสตร์
อืม ดู
เคยดูพินิจนคร
แล้วก็ข้าวเหนียวกอพาณิชย์
อืม
ซ้ายมือ
นี่ไงแบงคอก บัสเลสเตอรองที่มันพาเที่ยวป่ะเนี่ย
ใช่ นี่แหละ
เออ ไม่มีคนเลยวะ อ๋อ
นี่
เฮ้ยเขา
มี
อยู่แถวบน
จองเต็มแล้วเขาจองเต็มแล้ว
อ๋อคนนั่งกินข้าวอยู่แล้วมองว่าไม่มีคน
เขาจองเต็มแล้ว
แล้วนั่งกินข้าวแล้วมันจะเห็นข้างทางเหรอ
ติดกับเสาชิงช้า
สิครับเสาชิงช้า
ต่อไปก็เสาชิงช้า
ตรงนี้ขายสังฆภัณฑ์แล้วนึกถึงแม่แม่ชอบเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเมื่อก่อนแม่อยู่แถวนี้แหละ ยังเดินไป วัดสุทัศน์ ไปนั่งเล่นวัดสุทัศน์อยู่เลย
อ่านี่รถพาเที่ยว
อืม
เมื่อก่อนนี่มาซื้อของนี่ก็ร้านลานีพัน
อ้าววัดสุทัศน์วันนี้เปิดไฟ
อืมก็ดูคนน่ะ มีงานวัดป่ะ
เขาก็มาไหว้
เนี่ยเสาชิงช้า
ปีใหม่
อืม
วนรอบวนรอบ
อืม
วนรอบ
ไหว้ขอพร
เสาชิงช้า
เนี่ยร้านลานีพันเนี่ย
โอ้เขามีงานเว้ย
เมื่อก่อนนี่ซื้
เออ
สงสัยเขามีงานจริง
อของ
ใช่
ซื้อไอ้พวกผ้าจีวร ถวายพระมาร้านนี้เลย
อืม
ๆอ๋อ มีสิงโตด้วย
อ๋อ นี่ก็มีงานจริงนะ มีสิงโตด้วย
ก็มีงานวัดพอดี
เนี่ย รถจอดเต็มเลย เอ๊ะแต่ประตูวัดมันก็ปิดนะ
ปิดเฉพาะบางประตูหรือเปล่า
อืมเหมือนกัน
มีชาวต่างชาติด้วยนะ
เออชาวต่างชาติเต็มเลยอะ
อ๋ออ๋อประตูนู้นเปิด
แล้วก็ตรงเลยวัดสุทัศน์ไปหน่อยก็เป็นประตูผีที่ผัดไทยประตูผีอะ
อืมก็ที่เมื่อเช้าเราผ่านนั่นแหละที่คนยืนมุงเยอะๆนั่นน่ะผัดไทยประตูผีนั่นน่ะ
เออ
อืม
นะ
ก็มัน
เออ
สมัยก่อนเขาก็
ร้านพิสมัยอ่ะ
เอาผีออกมาทางถนนเนี่ย
ถนน ถนนถนนดินสอเนี่ยเมื่อก่อนมีชื่อมากนะเรื่องอาหารนะ
เออ เออ ก็ตลอดสองข้างทางเนี่ยร้านอาหารเยอะ แล้วก็
นี่ก็ยังคึกคักนะ
มา นี่ไง เออแล้วเนี่ยโอ้ยร้านอาหารเยอะมากับไอ้ชื่นก็ทำใจไป